ถือว่ารีวิววันนี้ EP นี้ได้ test ฝนกับกันสาดไปด้วยเลยนะฮะหลังบ้านไฮไลท์สำคัญก็คือตรงนี้นะฮะครัวไทยนั่นเองครับครัวไทยสไตล์แบบโมเดิร์นหน่อย สวัสดีครับ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านครับ วันนี้มาพบกับผมบุ๊คครับ Triple K by PS Decor นะฮะ วันนี้มายืนอยู่ด้านนอกตัวบ้านของคุณลูกค้า มารีวิวเกี่ยวกับงานต่อเติมนั่นเอง ซึ่งวันนี้จะมีต่อเติมหลักๆ 2 ส่วน แต่ก่อนจะพาไปรีวิวผลงานสวยๆ เป็นไอเดียเก๋ๆนะฮะ อย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง YouTube ของเราไว้ด้วยนะฮะ เพื่อจะได้ไม่พลาดไอเดียดีๆ ที่เราไปถ่ายแล้วก็นำมาเป็นไอเดีย sharing กันนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่โครงการหมู่บ้านเพฟเพชรเกษมสาย 4 นะฮะ อยู่ทางชานเมืองจะถึงนครปฐมละอีกนิดเดียวนะฮะ ตอนนี้นะ ยืนอยู่นะฮะ ต้องบอกว่าเรียวมาก ไม่ได้มีใครเอาแฟลชเอาไฟมายิงหน้าผมนะฮะ ที่แลบแป๊บๆอยู่เมื่อกี้นี่ฟ้าแลบเลยนะฮะ ฝนกำลังตกเลยเมื่อกี้ตกหนักมากตอนนี้เบาลงแล้ว ถือว่ารีวิววันนี้ EP นี้ได้ test ฝนกับกันสาดไปด้วยเลยนะฮะ ลูกค้าต่อเติมกับทาง Triple K เรานะฮะ แบ่งเป็น 2 ส่วนคือตรงนี้ที่ยืนอยู่เนี่ย จริงๆจะอยู่ข้างบ้านปีกฝั่งซ้าย หลังตากล้องเรายืนเนี่ย ตรงนี้เป็นโซนรับแขกตัวบ้าน ตรงนี้ก็จะเป็นปีกบ้านฝั่งซ้ายนะฮะ บ้านลูกค้าก็จะเป็นหมู่บ้านเพฟก็จะเป็นโมเดิร์นทรงจั่วนอร์ดิกแบบนี้เลยนะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยลูกค้าก็จะมีประตูห้องรับแขกออกมาเชื่อม terrace ตรงนี้ได้ 2 บาน ลูกค้าก็เลยจัดการต่อเติมเนี่ยเป็นลักษณะของ terrace อเนกประสงค์ เพื่อเอาไว้นั่งรับลมนั่ง chill ได้นะครับแล้วก็นั่งพักผ่อน relax ตรงโซนนี้ได้ เริ่มจากส่วนด้านล่าง ตรงนี้ที่ผมยืนอยู่คือลูกค้ามีการปูกระเบื้องนะฮะแต่เห็นเป็นกระเบื้องลายไม้นะครับเดี๋ยวนี้นิยมมากๆนะฮะนอกจากพื้นไม้เทียมที่เราทำกันอยู่หลายๆ EP ก่อนแล้วกระเบื้องลายไม้ก็ได้รับความนิยมราคา safe กว่างานพื้นไม้เทียม ฐานรากตรงนี้ลูกค้าลงเป็นเข็ม 6 เหลี่ยม 6 เมตร แบบปูพรมนะฮะกระจายปูพรมก็จะเฉลี่ยความห่างประมาณสักตารางเมตรละ 1 ต้น แล้วใช้คนขย่มกดลงไปปูพรมทั้งแนว แล้วก็เทคอนกรีตฐานรากปูกระเบื้องนะครับอันนี้คืองานฐานรากขึ้นมาด้านบนนะฮะหลังคากันสาดตรงโซนนี้เนี่ยลูกค้าเลือกที่จะใช้เป็นแผ่นเมทัลชีต PU โฟมเก๋กว่านั้นคือซ้อนด้วยฝ้าระแนงแบบไฟเบอร์ซีเมนต์นะฮะของเชอร่าทาสีปกติ PU เฉยๆ หรือพวกไวนิลโชว์โครงเหล็กก็โมเดิร์นอยู่แล้ว แต่เพิ่มความเก๋ขึ้นมากว่านั้นก็คือเราตีฝ้าระแนง มีไฟทั้งหมด 2 4 6 8 ดวง มันมีปีกมาทางฝั่งนี้อีก 2 นะฮะลูกค้าขอจัดเต็มเสาแต่งปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นกันสาดโรงรถทั่วไปหรือกันสาดในเชิงลักษณะแบบนี้เนี่ยเราก็จะทำเสาแต่งไว้คู่หน้า เพราะเอาไว้โชว์เนาะแล้วก็เอาไว้ถ่ายโหลดน้ำหนักด้วย แต่ด้วยความที่เสาแต่งมันสวยนะ ลูกค้าก็เลยขอทำทุกมุมเลยตั้งแต่ด้านหน้าคู่ 1 2 นะฮะแล้วด้านข้างอีก 2 กลายเป็น 4 จุดด้วยกัน โดยที่ฝั่งตัวบ้านตีเป็นเหล็กกล่อง3x3 ช่วยรับน้ำหนักไว้ 3 จุด แผงเหล็กแต่งก็ใช้ 3x3 ครับแล้วก็ใช้เหล็ก 2 นิ้วนะครับซอยเป็นเหล็กแต่งสวยๆนะฮะตีกรอบคิ้วบัวน่ารักน่ารัก modern หน่อยนะฮะอันนี้ก็เป็นงานกันสาดข้างบ้าน ตอนนี้ฝนกำลังตกเมื่อกี้ตกหนักมากเลยนะฮะชายคาเนี่ยมีการ slope ถ่ายน้ำหนักมาอยู่ตรงนี้เสาแต่งนอกจากสวยแล้วเนี่ยด้วยความที่เหล็กเขาเยอะมันก็ช่วยรับน้ำหนักไปในตัว 3 ต้นนี่รับน้ำหนักสบายๆนะครับ แล้วก็รางน้ำฝนนะฮะรางน้ำฝนอยู่นี่เราทาสีรางน้ำฝนรางน้ำฝนเป็นสแตนเลสนะฮะเราใช้สแตนเลสมาตรฐานประมาณ 6 นิ้วนะครับจริงๆมันเป็นสีสแตนเลสเงินๆเนาะแต่เราทาสีเป็นสีดำให้กลืนกับตัวเหล็กกล่องไปเลย วิ่งยาวมานี่ท่อมันก็จะลงมานี่ปื๊ดแล้วก็ฝังมาเลยฮะซึ่งหลังบ้านมันมีบ่อ manhole ของโครงการอยู่บ่อระบายน้ำทิ้ง เราก็เดินมาที่บ่อเลยฮะเพื่อน้ำจะได้มาทิ้งลงบ่อแล้วก็ไหลเข้าสู่ระบบบำบัดไปหน้าบ้านไปเลยนะฮะแต่เดี๋ยวลูกค้าจะมาจัดสวนใหม่ตรงนี้ปรับดินใหม่ก็จะทับท่อไปไม่ให้เห็นท่อแบบนี้อยู่แล้ว ลูกค้าท่านไหนมีบ้านเดี่ยวที่มี terrace นั่งเล่นมีพื้นที่สวนด้านข้างใหญ่ๆหน่อยทำเป็น terrace ออกจากประตูมาก็เป็นไอเดียเก๋ๆได้นะครับส่วนที่ 2 เดี๋ยวเราพาไปดูงานต่อเติมหลักที่เป็นงานที่เราทำกันบ่อยมากนะฮะอู่ข้าวอู่น้ำของบ้านครัวนั่นเอง <laughs> ไปดูกันครับไป โอเคครับ มาเช็คงานในครัวเรียบร้อยนะฮะหลังบ้านไฮไลท์สำคัญก็คือตรงนี้นะฮะที่ทุกบ้านแทบจะต้องต่อเติมกันเลยก็คืองานครัวไทยนั่นเองครับแต่เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นครัวไทยสไตล์แบบ modern หน่อยนะครับเพราะว่าอุปกรณ์หน้าบานทุกอย่างเขาออกแบบมาให้ดูสมัยใหม่ขึ้นนะครับฐานรากแน่นอนครับแน่นหนาแข็งแรงหัวใจสำคัญย้ำทุก EP micropile ตรงนี้ลงไว้ 4 จุด แล้วก็ทำคานคอดินเชื่อมนะฮะคานคอดินเราก็ไซส์มาตรฐาน 20x40 เหล็กก็ 12 มิลไปเลยนะครับเป็นคานคอดิน micropile เราลง I18 ซึ่ง I18 เราก็ลงจนถึงโบเขาเลยนะฮะซึ่ง โครงการนี้ถ้าจำไม่ผิดอยู่ประมาณ 18-19 เมตร ก็ลงจนสุดชั้นดินดานนั่นเองนะฮะขึ้นมาก็ทำฐานรากก่อผนังทำครัว เดิมทีตรงนี้เป็นโซนหลังบ้านแล้วก็จริงๆโครงการก็จะมีแท้งน้ำวางไว้ประมาณมุมนี้ แต่ตอนนี้พอทำครัวเต็มก็มีการย้ายไปเป็นโซนแท้งน้ำทำหลังคาคลุมอยู่ด้านนอกนะฮะพอเราย้ายไปปุ๊บเนี่ย ลูกค้าก็ใช้ผมก็แนะนำให้ใช้เป็นเข็มหกเหลี่ยม 6 เมตร ลงสักประมาณ 4 จุด แล้วก็กดแล้วก็เทคอนกรีตฐานรากเชื่อมกัน รับแท้งเป็นโซนซักล้างอยู่ด้านหน้าตรงนี้นั่นเองนะฮะเอาไว้คอย service อะไรได้นะครับเดินเข้ามามีปั๊มน้ำแท้งน้ำ service ด้านข้างนี้ได้ ครัวส่วนนี้ก็จะเชื่อมต่อกับครัวภายในบ้าน ซึ่งจริงๆ เดี๋ยวจะมีอีก EP หนึ่งเราทำรีวิวงาน built-in ไว้ด้วยนะครับเป็นครัวเบานะเป็นครัวเบานะฮะแอบแวบไปดูนิดนึงนี่จริงๆแต่ยังไม่ได้เสร็จดีนะฮะเหลือเก็บสีเก็บใส่มือจับนิดหน่อยอะงานฐานรากเสร็จก่อผนังหลังคาในแพ็กเกจเป็น metal sheet PU ตีฝ้าฉาบเรียบใส่ไฟนะฮะตัวเคาน์เตอร์ครัวเราก็ก่อในแพ็กเกจเราให้ได้ถึง 5 เมตรเลยนะฮะใหญ่มากซึ่งอันนี้ลูกค้าก็ใช้เป็นตัว L เกือบ 5 เมตรเหมือนกันนะครับซึ่งก็ถือว่าเพียงพอสำหรับบ้านที่อยู่กันสักประมาณ 3-5 ท่านครัวไทยเนี่ยเป็น L เป็น I 4-5 เมตรนี่ถือว่าใหญ่นะครับเพราะซิงค์น้ำเดี๋ยวนี้ก็ประมาณตี 80-1 เมตรเตาแก๊สก็ 80 เซนก็เหลือที่เตรียมอาหารอีกพอสมควรนะครับเคาน์เตอร์เราก่อให้ลูกค้าเพียงแค่จัดซื้อกระเบื้องเนี่ยเราก็ปูกระเบื้องพื้นผนังนะฮะเคาน์เตอร์เราปูให้ทั้ง top ตัว body และด้านในนี่ เราปูให้หมดเลยนะฮะให้สวยงามเลยนี่ตรงนี้ก็ปูให้หมดนะฮะแต่ว่าลูกค้าซื้อตัวอุปกรณ์คว่ำจานมาให้เราใส่ก็ติดตั้งให้ได้นะครับแต่ข้างในเราปูให้หมดละอันนี้สังเกตได้เลยครับจะเป็นหน้าบานเตาแก๊สนะฮะเราจะไม่ทำฐานไว้เพราะว่าจะได้ให้เตาแก๊สเข้าง่ายๆนะฮะนี่เดี๋ยวลูกค้าก็ซื้อถังแก๊สมาใส่มีท่อลอยไว้ให้เรียบร้อยซึ่งบานถังแก๊สส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้เขาก็จะเป็นบานที่มีเกล็ดระบายอากาศไว้ให้ด้วยนะครับแล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยี่ห้อนะฮะหน้าตาก็แตกต่างกันไม่มากเท่าไหร่จริงๆบ้านหลังนี้ลูกค้าต้องการแต่งเป็นสไตล์โมเดิร์นแบบ homey homey กึ่งกึ่ง Japanese นะฮะสีก็เลยจะออกเป็น white oak ขาวสลับกัน built-in ก็จะอารมณ์นั้นเช่นกันตู้แขวนนี่ลูกค้าซื้อมาหมดเลยนะเราติดให้นะครับเราติดให้หลังบ้านเดิมทีโครงการทุกที่ก็ให้เป็นประตูลูกบิดแต่ด้วยความที่ลูกค้าก็เนาะเดี๋ยวแทบจะทุกหลังนะฮะเวลาต่อเติมกับเราก็ขอเปลี่ยนบานนี้เป็นบานเลื่อนบานเลื่อนที่เหมาะสมก็คือบานเลื่อนแขวนบานเลื่อนแขวนหน้าตาเป็นแบบนี้นี่แหละครับรางจะยาวเพื่อเอาไว้รับบานบานจะมีบานเปิดจะมีแค่บานเดียวแล้วก็เลื่อนไปเลื่อนมาเพราะนั้นรางมันเลยต้องรองรับเราเลยเรียกว่าบานเลื่อนแขวนจะไม่เหมือนกับบานเลื่อนสลับนะฮะบานเลื่อนสลับก็เป็นประตูขนาดเมตร80 2 เมตรเอาไว้เป็นทางเข้าออกเชื่อมต่อซักล้างเชื่อมต่อโซนอื่นไปเป็นโซนแบบเปิดๆมีหน้ากว้างเยอะๆนะฮะอย่างนี้นี่อันนี้ออกหลังบ้านนะครับเราก็ใส่เป็นอันนี้ไซส์ประมาณเมตร80ฮะ นี่เป็นบานเลื่อนสลับเปิดได้2ฝั่งเลยในแพ็กเกจจริงๆเราแถมให้อยู่แล้วชุดหนึ่งนะลูกค้าจะเลือกโล่งๆเลยหรือจะใส่ลูกฟักแบบนี้ก็ได้อีกจุดหนึ่งที่ต้องบอกเพราะลูกค้าถามบ่อยบ่อดักไขมันเวลาเราต่อเติมเรียบร้อยแล้วเทพื้นเรียบร้อยแล้วเราจะไม่ได้ใช้ฝา outdoor เดิมที่เป็นฝามากับบ่อที่มันฝังไปในดินเราก็จะต้องเปลี่ยนเป็นฝาสแตนเลส 6-8 นิ้วให้ไขน็อตเปิด service แต่เดี๋ยวนี้โอกาสจะ service ก็ไม่ได้เยอะมากเพราะว่าเดี๋ยวนี้บ่อบำบัดบ่อเกิดเขาก็ใส่ตัวจุลินทรีย์สลายแทบไม่ต้องจะดูดกันแล้วนะฮะก็แต่ก็มีไว้อุ่นใจเราไม่ปิดตายอยู่แล้วนะฮะตรงนี้จบครบในส่วนงานหนักภายนอกหรือที่เรียกว่างานต่อเติมนั่นเองกับ EP นี้ในโครงการเพฟเพชรเกษมสาย4นะฮะขอบคุณสำหรับการติดตามลูกค้าท่านใดสนใจนะครับแพ็กเกจงานต่อเติมสุดคุ้มเรายังมีอยู่นะครับกรุงเทพปริมณฑลเราบริการวัดหน้างานฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายสนใจติดต่อเข้ามาได้นะฮะทั้ง Line แอดทั้ง Inbox รวมถึงที่กำลังรีวิวอยู่นี้ก็คือ Channel YouTube กดติดตามกด Subscribe ไปด้วยนะฮะขอบพระคุณสำหรับการติดตามนะครับ EP นี้บ๊ายบายไปก่อนสวัสดีครับ